The matter what matters to you.
Life Crisis.
เพราะชีวิตไม่ต้องเศร้าคนเดียว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Life Crisis นะคะ อยู่กับใบเตยค่ะ
อยู่กับมาเฟืองค่ะ Psychotherapist แล้วก็เจ้าของเพจ Beautiful Madness by มาเฟืองขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ episode ที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ
เลขสวยสุดๆใกล้จะหนึ่งร้อยแล้วเนาะ
วิววิว
แป๊บๆ เผลอๆ แบบแป๊บเดียวเท่านั้น เก้าสิบเก้า แล้วอะ อืม มันจะขึ้นเลขสามแล้วอะ ตื่นเต้นอะ
อืมอืม
เออ แล้วก็เหมือนจะเป็น เอ่อ อี พี ที่พูดถึงความสัมพันธ์ อี พี สุดท้ายในช่วงซีซั่นหนึ่งของเราด้วยเนาะ
อือหือซีซั่นหนึ่งนานเนาะ
ซึ่งมันจะเป็น ใช่ซีซั่นหนึ่ง หนึ่งร้อยเลยอะ เออ
<laughs>
ซึ่งมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบทั่วๆไปไม่ได้ มันจะต้อง
ไม่ได
มันจะต้องเป็น้มุมที่ เฮ้ย มีมุมนี้ด้วยเหรอวะ อะไรเงี้ย อืม
เออใครอยากคลายอันนี้ได้
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนคะ
อืม ในรูปแบบของอันนี้ไงเธอโยนเธอโยนมาฉันนึกว่าฉันนึกว่าจะเป็นเธอที่ต้องอธิบายคือเมื่อคนคนหนึ่งนะคะเอ่อเพิ่งจบความสัมพันธ์หนึ่งไปเราก็ดันมีอีกคนหนึ่งเข้ามาทันทีเนี่ยฉันอธิบายไม่ดีอะ <laughs> ความสัมพันธ์เออความสัมพันธ์ rebound น่ะ
<laughs> คือ นึกออกไหม <laughs> สิ่งที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือ rebound relationship นะคะ ใช่ คือหลายๆคนถ้าเกิดใครเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ย ก็อาจจะรู้จักศัพท์คำว่า rebound ที่อยู่ในกีฬาบาสเกตบอลเนาะ
อืม
ก็คือการที่คนคนหนึ่งชูตบาสเข้าไป แต่ว่าลูกบาสมันไม่ลงในแป้น อ่ะ อีกคนหนึ่งก็มา rebound ก็คือมา มา มารีบผลักรีบชูตอีกรอบหนึ่งให้มันลงแป้น
อืมอืม
อ่าซึ่งมันเกิดขึ้นแบบเร็วมาก
คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแทบแทบจะแบบทันทีหรือว่าด้วยกระชั้นชิดมากๆกับความสัมพันธ์แรกที่มันเพิ่งจบไป
ใช่
ดังนั้นนะคนในฐานะที่เป็นเป็นบุคคลใหม่ <laughs> บุคคลใหม่ที่เข้ามาก็จะมีหลากหลายความรู้สึกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเปราะบางนี้แต่จริงๆมันก็อาจจะไม่เปราะบางก็ได้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกัน
อืม ใช่ ก็ทางต่างประเทศเขาก็จะเรียกกันว่า rebound guy อ่ะ เออ มันจะมีคำนี้ด้วยก็คือ
อืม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  Well guy rebound girl
เออใช่ ไอ้หนุ่มที่มาแบบว่าคอยทำให้
อืม
เอ่อ ความรักมันกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งใช่แต่ว่าถ้าอย่างภาษาไทยเราเนี่ย
ชุ่มชื่นอีกครั้งอืม
ก็จะมีหลายคำศัพท์มากเลยเนาะ อย่างเช่น คนแก้เหงา
อืม
คนคั่นเวลา คนดามใจ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเคยฟังเพลงขอนไม้กับเรือ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ เออ ขอนไม้ก็เปรียบเทียบได้เหมือนกัน
เออ
มันก็คือคนที่เข้ามาในช่วงเวลาที่อีกคนนึงกำลังโซซัสโซเซมาจากความรักอะ
แป๊บนึงขอนไม้กะเรือของใครเผื่อคนไม่รู้จักเหมือนฉัน
ของบ่าววีอ่ะ
เออใครที่ใครที่ฟังอยู่แล้วเหมือนเฟืองนะคะว่าเวลาที่ตอนนั้นตอนนั้นคุยคุยเรื่อง episode นี้กันแล้วเฟืองก็แบบขอนไม้กะเรือคือเพลงอะไรของบ่าววีก็ลองไป search ดูอาจจะทำความเข้าใจกับบริบทที่เรากำลังจะพูดได้ง่ายขึ้นเออ
ใช่แต่จริงๆเนี้ยมีเพลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้กันเยอะมากเลยนะ อย่างเช่น ไม่แน่ใจว่าเพลงเก่าๆอ่ะ ชื่อเพลงว่าที่คั่นหนังสือ ทุกคนลองไป search ดูมันเก่ามาก
อืม ตัวคั่นตัวคั่นเวลาของ Jetset'er ก็มี
อ่ะใช่ใช่ประมาณนั้นก็คือ
ฉันลองแรปเพลงนี้ได้
เอาไหนลองสิ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าให้สปอตไลท์เร็ว
<laughs>
เออ
ไม่ได้ซ้อมมา
คือ คือคือประเด็นเลยคือที่เรารู้สึกว่าเออความสัมพันธ์นี้หรือว่าบทบาทนี้อ่ะน่าสนใจแล้วก็เข้มข้นเพราะว่าเราก็เคยเห็นใครบางคนที่รู้สึกเหนื่อยและรู้สึกหนักรู้สึกท้อกับบทบาทนี้แต่ก็มีจนไปถึงรู้สึกภูมิใจและรู้สึกว่าสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่มีค่ามากๆกับการที่เราได้รับบทบาทนี้เหมือนกัน
อืม อืม คือมองจากมุมคนนอกอะค่ะ บุคคลที่สามที่มองเข้าไปในความสัมพันธ์ของสองคนนี้อะนะ
อืม
ก็คือสมมุติเรามีเพื่อนที่เข้าไปเป็นตัวคั่นเวลาของใครสักคนเนี่ย เราจะรู้สึกสงสารเขาเขามากเลยเนาะ รู้สึกว่าทำไมมึงต้องเสียเวลากับอะไรก็ไม่รู้ คือเขายังเจ็บมาอยู่เลยอะไรเงี้ย การที่มึงรีบเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้แบบอะไรมันดีขึ้นจริงๆหรอ
อืม
คือเขาจะมองเห็นคุณค่าของของแกจริงๆหรอวะอะไรเงี้ย เออ อันนี้คือมองจากมุมนอกเนาะ แต่พอเราได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนคนนึงมา ที่เขาก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาเต็มใจที่จะมาเป็น rebound guy ของคนคนนึง
อืม
เราก็เลยได้รู้ในอีกมุมนึงว่า อ๋อ เออ มันมีคนที่ต้องการเข้ามาดามใจคนคนนึงจริงๆนะ
อืม
ในขณะที่คนกำลังต้องการความช่วยเหลือความ เอ่อ ที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อนคนเนี้ยอยากเข้าไปเป็นที่พึ่งตรงนั้นให้กับเขา เออ
เฟืองเฟืองอยากบอกเลยว่ามีมีคนบางคนจริงๆนะที่เห็นความรักใหญ่มากอย่างนั้นน่ะ
อืม
รู้สึกรู้สึกมีความสุขจริงๆกับการได้ให้
อืม
มากๆเพราะว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับการแบบให้แล้วรับมันก็ต้องได้เท่ากันสิอะไรเงี้ยมันก็มันก็ต้องมีเงื่อนไขสิอยู่ดีๆจะมาให้เฉยๆได้ยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยมันมีบางคนจริงๆที่เขาเห็นความรักใหญ่กว่าการที่ฉันจะได้อะไรกลับมาบ้าง
ฉันจะต้องติดตั้งสถานะอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
เออฉันจะใช่ฉันจะโดนแปะป้ายอะไรได้บ้างอืม
เออฉันขอแค่ได้ให้ความรัก ขอแค่ได้ให้ความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็จะมีอีกรูปแบบนึงเหมือนกันที่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมาเป็นคนดามใจของใครสักคนน่ะนึกออกปะ
อืม
คือเราเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยเพื่อมองหาความรักความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง หรือว่าความสัมพันธ์ระยะยาว การคอมมิตอะไรบางอย่างใช่
หนักแน่นและมั่นคง อืม
แต่ณจังหวะนั้นมันดันแบบอาจจะผิดจังหวะไปหน่อย เพราะว่าคนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนมา
เออ
แล้วยังลืมคนเก่าไม่ได้อะไรเงี้ย
เออเออ
เราก็เลยทำได้แค่แบบว่าแช่อยู่ในสถานะที่เป็นเป็นคนดามใจ เป็นคนแก้เหงา แบบแก้ขัดอะ คือเขาคิดถึงเขาก็ทักมาอะไรเงี้ย
เออ
แต่ถามว่า เฮ้ย เรา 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 เราคบกันได้ยัง อีกคนตอบไม่ได้ เพราะว่า เฮ้ย ฉันยังฉันยังเจ็บอยู่อะเออ
เธอพร้อมคือเพราะว่ามันคำถามคือเธอพร้อมหรือยัง
อืม
พอฉันน่ะพร้อมตั้งนานแล้วเธอพร้อมหรือยังแล้วการการที่จะพร้อมจริงๆอ่ะมันยากนะที่คนคนหนึ่งจะโฟกัสหลายๆคนไปได้ในเวลาเดียวอย่างมีประสิทธิภาพอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เธอพร้อมมันก็แปลว่าเธอจะต้องแบบเธอต้อง grieve ความสัมพันธ์เก่าให้เสร็จแล้วด้วยอ่ะ
อืม แต่การจะ grieve ความสัมพันธ์เก่าเนี่ย
อืม
คือบอกเลยว่ามันใช้ใช้ระยะเวลานานเนาะ
ฮือ อืม
แล้วทีนี้มันดัน
ใช้พลังงานเยอะ
ใช่ระหว่างที่เรากำลังลืมใครสักคนอยู่อะ คือมันดันดันมีคนอีกคนนึงที่แสนดีมากๆเข้ามาหาเราอะแล้วเราจะกล้าปล่อยเขาไปไหม
อืม
อันนี้ อันนี้มองในมุมของคนที่ยังโซซัสโซเซจากความรักนะ
เรา เรากล้าปล่อยเขาไปไหมแล้วเรารั้งเขาไว้เพราะความดีแค่นั้นหรอหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยเราได้อธิบายไปแล้วเนาะว่า rebound relationship เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันก็เกิดขึ้นได้กับคนที่ทั้งรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัว เรามาพูดในแง่ที่ว่าคือปลายทางเราอาจจะยังไม่ได้โฟกัสนะว่าเขาเต็มใจหรือไม่เต็มใจแต่ว่าการจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้อะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะต้องต่อสู้กับความคาดหวังแล้วก็ความรู้สึกบางอย่างที่เราอยากจะอยากจะเป็นเจ้าของอยากจะครอบครองอยากจะอยากจะติดตั้งสถานะแล้วอะแต่ว่าแต่เราเข้าใจเธอนะเว้ยเพราะเธอยังไม่เลิกยังยังยังรักแฟนเก่าอยู่ยังยังรู้สึกอะไรกับคนเก่ายังเจ็บปวดมาอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นการตบตีกับตัวเองประมาณนึงว่าเฮ้ยรอดีไหมหรือว่าไปต่อ
อืม เออ
เออก็เลยเข้าใจว่าเออมัน
แล้วบางทีอ่ะเวลาที่รอมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเราจะรู้สึกว่าคุณค่าเราคือการที่เขารู้ว่าเรารออยู่
อืม
เขาจะบ้าเราเวลาที่จะไปอ่ะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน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 เรื่องใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้ว่าเอ้ยถ้าไม่ไหวก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันกลายเป็นว่านี่คือคุณค่าของเราไงในการที่เขารู้ว่ามีใครคนหนึ่งรออยู่ตรงนี้ในในในการที่ทำให้เขารู้ว่าจริงๆเขาแบบเขาน่าที่จะรักมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ต้องถามก่อนว่าพี่เฟืองเคยมีประสบการณ์ตรงไหม
เธอฉันคิดไม่ออกฉันว่าไม่มี
หรือว่าพี่เฟืองก็ไม่เคยไปเป็น rebound ของใครเลยใช่ปะไม่เคยเข้าไปแบบว่า
ไม
คั่นเว่ลานี่เรากำลังนึกเหมือนกัน
โอ้ my god อาจจะเคยแป๊บนึงนะขอคิดก่อนเอาอีกแล้ว
นั่นคือเป็นฝ่ายไหนอะ
อ่าเฟืองเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าซึ่งซึ่งคบกันมานานมากอะไรเงี้ยเราด้วยความที่เราเนี่ยคนเนี้ยใช้บ่อยมากเลยในหลาย episode
เจอเหรอ ไม่มีใครจับได้หรอกเพราะว่าเราเล่าเยอะมากอืม
อ๋ออ๋ออืมอืมอืมก็แล้วเราคือเราเป็นเพื่อนกันมานานอะไรเงี้ยเราเราอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูเราก็เป็นมากกว่าเพื่อนขึ้นมาเลยแต่ว่ามันมีรายละเอียดเยอะซับซ้อนกว่านั้นในแง่ที่เราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วอยู่ดีๆเราก็เป็น rebound เฉยเลยแล้วก็คนเก่าก็ยังเข้ามาเข้ามาเอออยู่ในชีวิตอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีความแบบแต่เราอยากสู้ตอนนั้นตอนนั้นหญิงมันสู้ไงเออตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบเออสู้สู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกเราไม่ชอบตัวเองตอนนั้นอันนี้คือแค่ประสบการณ์ของเรานะเราไม่ชอบตัวเองตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่หรือว่าเรารู้สึกว่ามันมันมี
อ่าสู้อะหญิงอะ
limit มากเลยในในในความรักครั้งนี้หรือเรารู้สึกว่าเราอยู่บนความสงสัยอยู่บนเส้นด้าย <laughs> อยู่บนความแบบมันจะโอเคปะวะแล้วเขาจะอยู่ที่ไหนหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรประมาณเนี้ยถ้าจังหวะชีวิตตอนนั้นนะอืม
สุดท้ายสุดท้ายลงเอยลงเอยอะ
นานแล้วอ่ะเธอโหนี่เพิ่งจะลื้อลื้ออดีตสุดท้ายก็จบแย่
<laughs> อ่าก็คือไม่ได้ลงเอยที่การมีสถานะอะไรต่อกันเนี่ย
เออ no
อ๋อ
เป็นเวลานาน
โอเค
ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนแบบเออ commit จริงจังก็คือ on on off off เป็นเวลาแบบนานมากในที่สุดแล้วเขาก็ปล่อยเราไปแต่อาอาจจะด้วยเพราะว่าเราย้ายประเทศด้วยแหละนะตอนนั้นนะ
อืม อืม อ๋อ
เออมันก็เลยมันก็เลยยิ่งเห็นชัดขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้
โอเคเออมันก็
strong ตั้งแต่แรก
เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ของความสัมพันธ์รูปแบบนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้สมหวังหรือว่าลงเอยอะ
เออ ใช่แล้วคือทำไมรู้ว่าประเด็นเนี้ยความสัมพันธ์เนี่ย <laughs> เฟิงมองมันด้วยหลายชื่อมากเลยอ่ะแล้วพอมาเป็นคำว่า rebound ก็แบบเอาได้เหมือนกัน
อ๋อใช่
<laughs> ความสัมพันธ์นี้มีหลายชื่อมากเลยคุณผู้ฟังเออ
เอออ่ะเรางั้นเรามา มาดู insight ดีกว่าที่เราไปสัมภาษณ์มาเนาะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนคนนี้ของเราเนี่ยเลือกที่จะไปเป็น rebound ของใครสักคนด้วยความเต็มใจจริงๆ
อืม
อืม คือเราถามไปว่าเนี่ย รู้ทั้งรู้ว่าอีกคนนึงยังยังคาราคาซังกับความสัมพันธ์เก่าอยู่เนี่ย แล้วทำไมเธอถึงเลือกที่จะไปอยู่เพื่อแบบ
อืม
ดามใจเขาหรือว่าคั่นเวลาในช่วงนี้ของเขา อ่า เพื่อนเราก็ตอบมาว่า เขาอยู่ด้วยความหวังดีล้วนๆเลย
อ๋อ
คือไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ได้ ไม่ว่าวันไหนที่ชีวิตของอีกฝ่ายจะแย่หรือว่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร คือเขาพร้อมจะเป็น safe zone อืม เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ด้วยความเป็นห่วง อ่า เราก็แบบหุย พระเอกว่ะ พระเอกมากเลย
อุ๊ยเออ
อ่า แล้วทีนี้เราก็เลยถามต่อไปว่า อ่า แล้วอย่างนี้จัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไงอ่ะ เพราะว่าการที่อยู่ใน คือ คือแน่นอนแหละว่ามันต้องมีความรักเกิดขึ้น แล้วก็ความแบบ มันต้องอยากเป็นแฟนบ้างแหละ เออ ในจุดเนี้ย เออ แล้วเธอจัดการกับความคาดหวังหรือว่าความรู้สึกยังไง
อยากมีสถานะที่ชัดเจนมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า?
ใช่ใช่ คือเราไม่ คงไม่ ไม่มีใครหรือว่าส่วนน้อยมากๆที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค้างเติ่งอ่ะ ที่มันแบบว่า
เออ
เออ นี่เราเป็นอะไรกันวะ อะไรเงี้ย คง คงไม่ได้อยากอยู่กับสิ่งนี้นานๆหรอก ก็ต้องการความชัดเจนเนาะ อืม เพื่อนเราก็เลยบอกว่า จัดการกับความรู้สึกคาราคาซังตรงนี้ด้วยการไปกินเบียร์
โอเค
อันนี้ไม่ อันนี้เป็นการจัดการแบบว่าการจัดการจริงๆ ก็คือ
เออๆ
เออเศร้าก็ไปกินเบียร์ดีอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ
แต่ว่าเขาก็บอกว่า เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปปกติเลยนะ อืม ก็ ก็ ก็ทำตามปกติ แต่ว่าถ้าวันไหนเศร้าแบบว่าคิดเรื่องเขาแล้วเศร้าก็คิดให้มันน้อยลงอ่ะ เออ แล้วก็ แล้วก็ เพราะว่าเขาตอนนั้นเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำได้คือการอยู่เพื่อ support ไปเฉยๆ อืม แล้วก็แต่ที่เขา แต่ที่เขารู้ที่ชัดเจนที่สุดเลย คือเขาจะไม่เข้าไปบีบให้อีกคนนึงรู้สึกว่าต้องรีบเลือกอ่ะเหมือนมันกับให้เวลา
อื ม
คือนี้รู้สึกว่าเป็นเคสที่ อ่ะ เหมือน เหมือนเขาเข้าใจโลกมาประมาณนึงนะว่า โอเค โอเค เรารู้ว่าอีกคนนึงยัง ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้เข้าไปเพื่อ ไปเร่งอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือการเข้าใจว่าเดินเข้ามาสู่ในความสัมพันธ์นี้มัน มันคือความเจ็บเทียบกับความสำเร็จอะ
อืม
หรือว่าความเจ็บเทียบกับความได้เป็นตัวจริง
อืม อืม
เออ เรา เราเฟิงรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่กล้าหาญนะ เพราะว่าความเจ็บมัน มันชัด หมายถึงว่าถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นที่แบบ เอ้ยแบบ ที่ไม่ใช่รูปแบบนี้อะ ความเจ็บคือ คือ คือการคิดว่ามันอาจจะเจ็บ มันอาจจะจางกว่านี้ เออ แต่เฟิงรู้สึกว่าการที่ใครสักคนหนึ่งเดินเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนี้อะ เฟิงรู้ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าความเจ็บคืออีก อีกหนึ่งขานะ
อืม เออมันมีทั้งเรื่องของการรอคอยเนาะ
เออ อืมอืม
แล้วก็เรื่องของการที่อีกคนนึงยังตบตีความรู้สึกตัวเองอยู่เลยอย่างเงี้ย
ความไม่ชัดเจนเอ่ย
ใช่ใช่
ความแบบขอบเขตเอ่ย เราเข้าไปได้ขนาดไหน
แล้วเราดันเข้าไปในช่วงที่จิตใจของอีกฝ่ายอ่อนแอนึกออกปะ
เออ
มันไม่แปลก มันคือมัน มันง่ายมากที่อีกฝ่ายหนึ่งจะ จะรีบคว้าตัวเราไว้อะ
ใช่
ในตอนที่เขากำลัง แต่ถ้า ถ้าเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้อะ ก็คืออีกคนนึงกำลังแบบว่า โอ้โห จมน้ำทุรนทุรายเลย คือถ้ามีขอนไม้สักขอนหนึ่งมา
อืม
มันก็ต้องรีบเกาะถูกปะ
อืม
แล้วเรามันทำให้เราแบบว่าตั้งคำถามเลยนะว่า ที่เราอยู่กันอย่างเงี้ย ที่เขาเลือกที่จะเข้ามาหาเราเนี่ย เป็นเพราะความรักบ้างไหมนะ
อืม
หรือว่าเขาต้องการใครสักคนเอาไว้แก้เหงาแก้เสียใจอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเออมันเป็นการตั้งคำถามกับคุณค่าในตัวเองเยอะประมาณหนึ่งนั่นแหละอืม
เฟิงรู้สึกว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ที่คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้อ่ะจะต้องเจอคือการจัดการกับความหึงของตัวเองให้ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นคนที่คนที่เฟิงรู้จักที่เฟิงได้ยินมาอะไรเงี้ยว่าผู้ชายเพิ่งเลิกกับแฟนคนนึงไปแล้วก็ยังเศร้าอยู่ยังอะไรแล้วอยู่ดีก็คุยกับผู้หญิงคนนี้คุยไปคุยมาอ๋อเออชอบโอเคเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้ละกันเราก็จะสัมผัสได้ว่ามีความหึงเกิดขึ้นอะไรเงี้ยด้วยเกิดจากความแบบ ยังไม่มั่นใจยังไม่รู้ว่าโหยเธอมีมีอดีตกับแฟนเก่ามาเยอะมากเลยแล้วเราเพิ่งเข้ามาเธอจะรักเราขนาดนั้นไหมถ้าสมมติอยู่ดีๆแฟนเก่าที่ทำเธอเจ็บกลับมาเธอจะไปไหมเราเราเราเข้มแข็งขนาดไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีคาถาเหมือนกับที่ชัชชาติบอกว่าทำงานทำงานทำงานก็คือเวลาเวลาเวลา
อืม
จริงๆที่จะช่วยได้เลยเพราะว่าเอ่อ การที่เขาเลือกคุณ มันมีเหตุผลที่เขาเลือกคุณ
อืม
ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เหตุไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกเซฟขนาดนั้นแต่ว่ามันคือเหตุผลที่เขาเลือกคุณไม่งั้นเขาก็กลับไปหาแฟนเก่าเขาเออ
อา
ดังนั้นน่ะก็ต้องให้เวลาตัวเองได้ได้กล่อมแล้วก็แบบปลอบประโลมตัวเองอ่ะคือความหึงมัน make sense อยู่แล้วที่จะเกิดขึ้นคือความหึงมันก็เกิดมาจากความ insecure หรือว่าความ
อืม
ไม่มั่นใจรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มนี้อะไรเงี้ย
ที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือภาษาไทยของพวกเราอะเวลาเรียกชื่อความสัมพันธ์เนี้ยคำมันมันไปทาง negative เยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
คือตอนแรกนั่งคุยกันนานมากว่า
ว่าจะใช้คำว่าอะไรดี
ภาษาเออภาษาไทยจะใช้คำไหนดีแล้วก็บวกกับ เอ่อสื่อต่างๆอะไรเงี้ยที่พูดถึงความสัมพันธ์แบบเนี้ย
อืม
คือทำให้คนที่ตกตกอยู่ในเอ่อห้วงเวลาที่ต้องช่วยเหลือใครสักคนให้ผ่านความสัมพันธ์เก่าๆไปได้อะมันเลยดูเป็นแบบว่ามันมันเศร้าอะหรือหรือเพลงต่างๆก็ตามอย่างเงี้ยมันทำให้ดูดูไร้ค่าดูได้ทำได้แค่แบบว่าเป็นคนที่แบบเธอจะมองมาแค่ตอนเธอมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆแล้วอะ
อืม คุณต่อลมหายใจเขาอะ
เออใช่ๆๆเหมือนที่พี่เฟิร์นบอกว่าการที่คนนั้นน่ะเลือกเรามันเป็นเพราะเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งจริงๆแต่ว่าในภาพที่สังคมมองคนที่ทำอย่างเงี้ยอาจจะมองว่าเสียเวลาหรือว่าทำไปทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันมีคุณค่าในนั้นนะ
ใช่ อ่า แล้วเฟิงรู้สึกว่าโลกแห่งความสัมพันธ์ในใน pop culture เรามักจะไม่ไม่ให้แสงกับคนดีชอบให้แสงกับคนที่ใช่อะแต่คือเฟิงบอกเลยว่าคนดีคือบทบาทที่สำคัญมากในโลกแห่งความสัมพันธ์เว้ย
อ๋อใช่ถูกแบบ <chuckles>
คือโอเคเราเราเราเฟิงเชื่อว่าคนที่เป็นเป็นเป็น rebound ของใครสักคนหนึ่งอ่ะคุณคือคนที่ใช่ถ้าโชคดีคุณก็คือคนที่ใช่ของคนนี้แหละแต่เวลาอาจจะมาในในเวลาที่เราเปราะบางหน่อยแต่คุณก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ของคนอื่นแต่การที่คุณเป็นคนดีหรือเป็นฮีโร่เป็นตัวกู้ชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะเริ่มเสียงดังแล้วเป็นคนกู้ชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะคืออยากให้อยากเฟิงอยากให้รู้เลยว่ามันมีค่าขนาดไหนค่ะ
เออ
เออฉันมีประสบการณ์ส่วนตัวไปเนี่ยทำไมฉันอินจัง <laughs> คิดก่อนนะ ใครเคยเป็น rebound ให้ฉันหรือเปล่า
คือเรา เนี่ยคือคือเราเพื่อนเพื่อนเราคนเนี้ยเขาฝากถามมาด้วยนะว่า
เออ
แล้วในมุมของคนที่มี rebound เป็นของตัวเองอะอย่างเช่นสมมตินะถ้าเราเรายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ใช่ไหมเราเพิ่งเลิกราจากความสัมพันธ์มาแล้วมันมีผู้ชายคนนึงเข้ามาหาเรา เขาถามว่าอะไรที่ทำให้เราเลือกที่จะเข้าหาคนคนนั้นหรือว่ามีอะไรก็ตามมีปัญหาชีวิตเนี่ยเราเราเลือกเข้าหาคนคนนั้นก่อนอะเออเขาถามเรามาประมาณนี้ แล้วจะบอกว่าก็ก็เป็นประสบการณ์ตรงของเราด้วยเหมือนกันที่เราก็เคยอยู่ในจุดนี้เหมือนกันอ่ากับตอนที่มันมีคนเข้ามาเพื่อเพื่อต้องการมาดามใจใช่ไหม
อืมอืม
ซึ่งเราก็คำตอบของเราก็คือ เราเห็นความสบายใจที่เขามอบให้อ่ะคือเราไม่เคยมองเลยว่าเขาเป็นตัวตลกที่เข้ามาเพื่อแบบว่า
เออ
เอ่อ ฉันเห็นคุณค่าเธอแค่ตอนทุกข์ใจอ่ะเออแต่ว่าเรามองเรามองว่าเขาคือคนที่ดีแล้วก็มีความหมายต่อชีวิตเราคนนึงในยามที่ความ ความสัมพันธ์เรามันพังเละเทะอ่ะแต่ว่ามีคนนึงมองเห็นว่าเราควรได้อะไรที่มันดีเออเราก็เลยอยากพูดว่า คุณค่าของของคนที่อยู่ในจุดเนี้ยมันมีจริงๆนะเออไม่ใช่อย่างที่ใครเขาคิดกันว่าเสียเวลา
เฟิงอยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในอยู่ในความสัมพันธ์ของคนคนหนึ่งหรือว่ามาดามใจคนคนหนึ่งอ่ะคุณทำให้คนคนนั้นได้รู้ว่าเขาบางทีเขาคู่ควรกับความรักแบบไหน
อืม
คุณโชว์ให้เขาเห็นว่าความรักที่มันดีหน้าตาเป็นยังไงความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่สดใสความรักที่ทำให้รู้สึกสบายใจความรักที่อบอุ่นมันหน้าตาเป็นยังไงคือใช่หรือไม่ใช่จริงๆบางทีอนาคตมันตอบอะเออแต่ว่าณตอนนี้คืออย่างน้อยคุณทำให้คนคนหนึ่งได้รับรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความอบอุ่นในความรักมันมีจริงนะ
คือแม้ ใช่ แล้วแล้วตอนที่คนคนนั้นเข้ามาเนาะมันจะมีคำอย่างเงี้ยแหละ pop up ขึ้นมาในหัวเลยว่าอ๋อความรักที่มันง่ายเป็นอย่างนี้นี่เองรูปแบบความรักที่เราต้องการเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ว่าปลายทางอะ
อ๋อ เออ
ได้คบไหมถามว่าถามว่าได้คบไหม มันก็อาจจะเป็นได้ทั้งคบแล้วไม่คบนึกออกปะ
ซึ่งความสัมพันธ์ไหนก็เป็นปลายทางคบหรือไม่คบก็เหมือนกันเอาจริงๆ
เออใช่
ปลายทางไม่ว่าคุณจะเริ่มคบแล้วมันจะเลิกหรือไม่เลิกคือความสัมพันธ์ก็เหมือนกันเว้ยเออ
แต่ว่าเราอยาก ใช่ใช่คืออ่ะเอาอย่างนี้ต่อให้คนคนนั้นเข้ามาทำดีกับเรามากๆเงี้ยมันก็อาจจะมีบางเปอร์เซ็นต์แหละที่เรามองว่าเออแต่เราไม่ได้อยากคบเขาเป็นแฟนอะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวกับเขาอะแต่ถามว่าสิ่งที่เขาช่วยเหลือเรามาตลอดอะมันมีคุณค่าจริงๆไหมมันมีมันทำเหมือนเตือนสติว่าไอ้ความรักที่ผ่านมาที่มันยากที่มันทำเราเจ็บเนี่ย
อืม
เราไม่ได้ต้องการว่ะเราต้องการสิ่งนี้มากกว่าเงี้ยเออก็เลยอยากจะบอกว่าคนที่เป็น rebound guy หรือ rebound girl ของใครสักคนนึง คุณค่าของคุณมันมีจริงๆ
และถ้าไม่ work อะเฟิงอยากให้รู้เลยว่าอย่า devalue หรือว่าอย่าอย่าด้อยค่ามิตรภาพเว้ย
ใช่ใช่นี่
เออ
อย่างเช่นเราถามเพื่อนคนนี้ไปนะว่าสุดท้ายมันไม่สมหวังอ่ะเธอจัดการกับความคิดยังไงเขาก็บอกว่า คือด้วยความที่เขาเข้าไปเพื่อเพื่อต้องการทำให้อีกฝ่ายสบายใจจริงๆอ่ะ
อืม
การได้คบกันอ่ะมันถือว่าเป็นกำไรแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้คบกันอ่ะอย่างน้อยนะก็ได้เพื่อนที่รู้ใจกันมากๆคนนึง
อืม
เออก็คือนั่นแหละเหมือนที่พี่เฟืองพูดเลยว่าเขาให้เขาให้คุณค่ากับมิตรภาพด้วยเหมือนกัน
แล้วทำไมรู้ป่ะอย่างน้อยอ่ะมันทำให้คนคนนั้นในฐานะที่ไปดามใจเขาอ่ะทำให้เขามองเห็นตัวเองเลยว่าหัวใจเราสามารถรักได้ขนาดนี้อ่ะ
อืม
เออแล้วแล้วเฟิงรู้สึกว่าตรงเนี้ยสำคัญมาก คือที่ผ่านมาคุณอาจจะมองตัวเองว่า เอ้ย ความรักของเรามันรูปแบบหน้าตามันต้องเป็นแบบนี้ แต่เมื่อคุณอยู่ในอยู่ในบทบาทไหนหรืออยู่ในสถานะของความรักไหนที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณต้องมาเล่นน่ะ หรือคุณต้องมาอยู่อ่ะ มันทำให้คุณเซอร์ไพรส์กับตัวเอง แล้วมันทำให้คุณมองตัวเองในในในรูปแบบที่กว้างขึ้นมากๆอ่ะ
อย่างน้อยคุณได้รู้ว่าคุณน่ะอดทนแล้วก็รอคนคนหนึ่งเก่งขนาดไหนด้วยความรักจริงๆอ่ะที่มันเป็นแบบ pure love นะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขเยอะมากเลยอ่ะ
อย่างน้อยใช่อย่างน้อยคุณได้รู้ว่าตัวคุณเองสามารถรักในหลายรูปแบบมากกับจากสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราจะรักได้อะ
อ่าใช่คือมันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยจีบเธอรักกันแล้วคบเลยแต่นี่มันเฮ้ยเราผ่านอุปสรรคแล้วก็เงื่อนไข
เออ อืม ไม่ได้ง่ายไม่ได้มาเป็น step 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 อะเออ
ใช่ใช่แบบกับรักคนคนหนึ่งที่ข้างในเขายังติดกับอะไรอยู่สักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเรารักเขาได้ยังไงวะแล้วเรารอเขาขนาดนี้ได้ยังไงวะ
อืมอืม อืมอย่างน้อยเราได้เห็นคนคนนี้เติบโต
อืม
สวยงามมากเลยนะ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นนะคะ <laughs> คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ภูมิใจในตัวเองไว้ต้องบอกต้องบอกตรงๆว่า คือคุณทำดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์นี้การที่ถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกไม่ได้ทำให้มันไม่ได้ตัดสินคุณค่าอะไรในตัวคุณเลยคุณก็แค่มองว่าโอเคเราเราอาจจะมอบความรักชุดเซตเดิมนี่แหละคล้ายๆเดิมนี่แหละที่เรารักคนคนหนึ่งได้มากขนาดเนี้ยไปมอบให้กับอีกคนนึงที่เขาไม่ได้ติดเงื่อนไขอะไรดีไหมเออมันอย่างน้อยเราได้รู้แล้วไงว่าโอเคเราเป็นคนน่ารักได้ขนาดนี้เหรอวะเราทำเพื่อคนคนนึงได้แบบโดยไม่มีเงื่อนไขขนาดนี้เลยเหรอวะภูมิใจในตัวเองเถอะค่ะ
เออเออ และเช็คอินกับตัวเองเสมอว่าเรายังมีความสุข และความสบายใจในบทบาทนี้อยู่ไหม
ใช่
เพราะว่าถึงนะถึงถ้ามันจะไม่ได้จบกับคนนี้ มันมันไม่ได้มาปลายทางกับคนนี้ในรูปแบบที่เราคิดอะเฟิงอยากให้คุณรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยลองคิดดูดิว่าคนที่เขาไม่เลือกคุณอะคุณยังมีความสุขที่จะรักเขาได้ขนาดนี้ลองคิดดูว่าถ้าคนอยู่คุณอยู่กับคนที่ ต่างคนต่างเลือกกันและกันน่ะคือประสบการณ์ในความรักของคุณมันจะมันจะมีค่าขนาดไหนอะแค่คนที่เขาไม่เลือกคุณเป็นแฟนคุณยังแบบสามารถทุ่มแล้วก็สามารถรักได้ขนาดนี้เลยอะ
อืม
เออ
แล้วก็เหมือนกับว่าจัดการกับความคาดหวังของตัวเองเนาะเพราะว่าความคาดหวังเนี่ยมันก็ทำร้ายตัวเรามาเยอะด้วยเหมือนกันเหมือนเซตความคาดหวังประมาณนึงว่าเออมันอาจจะสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันห้าสิบห้าสิบมากๆเลยอ่ะการคาดหวังมากๆอ่ะมันเหมือนกับการไปไปเร่งรัดเขาด้วยเหมือนกันนะแล้วการที่เร่งรัดเขามากๆอ่ะคือเราบอกเลยว่า
อือฮึ อืม อืม อืม
ตอนที่เราจุดที่เราเคยเคยอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ถ้าเราโดนเร่งให้เลือกมากๆเฮ้ยทำไมไม่เลือกเราทำไมไม่เลือกเราเราบอกเลยว่าตอนนั้นเราตัดเลยนะเพราะเรารู้สึกว่ามันมันลำบากหัวใจเราเกินไปอ่ะ
มันไม่พร้อม
ใช่ที่พี่เฟืองบอกว่าเราไม่สามารถคิดเรื่องใครหลายๆคนได้ในในในครั้งเดียวใช่ไหมเรากำลัง
เออ
work on กับความเศร้าตรงนั้นอยู่แต่ในขณะเดียวกันมีอีกคนเข้ามาเราเร่งให้เราจะต้องไปรักเขาเลยอ่ะบอกเลยว่านี้แบบ ไม่ผ่าน
ซึ่งเพราะว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเขาอาจจะแค่รู้สึกว่าไม่อยากเห็นเราเศร้าก็ได้อ่ะแค่อยากเห็นเรามีความสุขแล้วเขาก็รู้สึกว่า
ใช่
ความสุขมันเกิดขึ้นได้อะไรแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วว่าการที่การที่คนคนหนึ่งเลิกกับใครสักคนหนึ่งมาหรือว่ากับความสัมพันธ์ที่มันยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยบางคนใช้เวลาจริงๆว่ะ
อืมอืม อืม
เออ
มันอาจจะนานหน่อยทุกคนแต่ว่าก็นั่นแหละเราเรารอได้ไหมล่ะเรารอกับความนานตรงนั้นได้ไหมล่ะ
เรารออย่างสนุกได้ไหมหมายถึงว่าคุณก็พยายามอย่าหาสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่ที่เป้าหมายในชีวิตของคุณอย่างเดียวได้ไหมคือคุณคุณรู้ว่าเนี่ยคืออาจจะเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณอยากทำณตอนนี้แต่ว่าคุณก็สามารถหาความสุขอย่างอื่นในชีวิตได้เช่นแบบ
เออ
<laughs> เล่นกีฬาหรือว่าหางานอดิเรกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ให้ตัวเองก็รู้เหมือนกันว่าความสุขของเรามันก็มีหน้าตาอย่างอื่นเหมือนกันนะว่าคุณค่าของเราตอนนี้ไม่ได้เกิดอยู่แค่มาดามใจคนคนนี้นะ
อืม หรือว่าระหว่างที่คุณกำลังดามใจคนคนนึงอยู่แล้วมันมีอีกคนนึงเข้ามาแล้วคุณเลือกที่จะถอดใจกับคนนี้แล้วไปหาอีกคนนึงที่เข้ามาอันนี้ก็ไม่ผิดนะพูดตรงๆเพราะว่าณจุดนั้นอ่ะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกความรักให้กับตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่าเงื่อนไขของแต่ละคนมันไม่ไม่เหมือนกันเนาะคนเราอยากแบบอยากมีความรักแล้วอยากมั่นคงแล้วอยากแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แปลกที่เราจะแบบว่าหันหัวเรือไปอีกทางนึงให้กับคนที่ไม่ติด
อืม ใช่ อือหือ
condition ใดๆอยู่ในตอนนี้ค่ะอืมก็ก็บอกว่ามันมันก็ไม่ผิดไม่มีอะไรผิดค่ะ
อืม ทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นดีเสมอ
ใช่โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น
อืม โอเค
อี พี ที่เก้าสิบเก้าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่า อี พี ที่หนึ่งร้อยพวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก่อนที่จะปิดซีซั่นหนึ่งไปนะคะก็
พวกเราจะยังอยู่ไหม
<laughs> อันเนี้ยก็ก็เป็นสิ่งที่มาลุ้นกันจริงๆ
ก็ให้ทุกคนได้ลุ้นกันนะคะใช่
ใช่ อืมแล้วก็ก่อนปิดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าเราพูดเรื่องความสัมพันธ์กันมาในหลายรูปแบบเนาะแต่มันก็ยังไม่ครบสักทีเพราะความสัมพันธ์มันยิ่งใหญ่มากๆมันเยอะแล้วก็มี่หลายมิติมากๆในซีซั่นสองถ้ามีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์อีกในแง่มุมไหนๆก็ตามนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวพวกเราจะเก็บไปพิจารณากันอีกทีนะคะ
อืม ใช อืม อยากให้มีใครมาเป็นเกสก็หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเสนอมาได้อยากให้เราทำอะไรเพิ่มใหม่เสนอมาได้
ได้ค่ะโอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะติดตามพวกเราได้ใหม่ที่ไหน
ทุกวันอาทิตย์นะคะที่ทุกช่องทางการรับฟัง podcast ของคุณแล้วก็ YouTube The Matter พิมพ์คำว่า Life Crisis นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแลสุขภาพนะคะบ๊ายบายค่ะ